สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ้ยและบ้านน็คดาวน์อุดรธานีbyคุณนุ้ยค่ะ สำหรับปีนี้เป็นปีที่ 7 แล้วนะคะ บ้านน็คดาวน์อุดรธานีbyคุณนุ้ยค่ะ เรามาต่อกันที่ EP ที่ 2 นะคะ สำหรับส่งงานที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาส่งงานบ้านน็คดาวน์หลังที่ 5 นะคะ หลังนี้เป็นหลังที่ 5 แล้วค่ะ เรามาส่งกันที่ชมรัชดามาทิลดาโฮมสเตย์นะคะ อยู่ที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีค่ะ ตรงนี้เชื่อว่าจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะของอำเภอนายูงค่ะ ลูกค้ากำลังปรับพื้นที่อยู่นะคะ ตอนนี้เตรียมสถานที่กันอยู่ค่ะ ที่นี่จะมีสวนน้ำนะคะ มีโฮมสเตย์ที่พัก แล้วก็มีเป็นร้านอาหารประมาณนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เรามาส่งบ้านน็คดาวน์กันหลังที่ 5 แล้วค่ะ ทางร้านจะมีทีมช่างนะคะ เดินทางไปติดตั้งให้ทุกหลังเลย มีช่างไปทุกที่นะคะ สำหรับวันนี้นุ้ยมาส่งงานเป็นหลังที่ 5 นะคะ พอดีว่าหมดฝนแล้วนะคะ วันนี้ก็จะส่งงานแบบสะดวกหน่อยนะคะ สำหรับด้านขวามือนะคะ ก็เป็นผลงานของทางร้านเองนะคะ จะเป็นบ้านพักทั้ง 4 หลังนะคะ แล้วก็ลูกค้าจะมีการต่อเติมเพิ่มเติมนะคะ บ้านน็คดาวน์หลังนี้ขนาด 3x6 เมตรค่ะ ทรงจั่วมุกซ้อนหลังคาสีชมพู ตัวบ้านสีชมพูทูโทนนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทีมงานก็ช่วยกันนะคะ ขยับบ้านให้อยู่ในตำแหน่งที่ลูกค้าต้องการค่ะ ให้ชมบรรยากาศกันนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นบ้านพักนะคะ วิวบรรยากาศค่ะ วิวธรรมชาตินะคะ ภูเขาด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ เชื่อว่าที่นี่จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาได้เป็นอย่างดีค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ มาทิลดาโฮมสเตย์ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ ลูกค้ากำลังปรับพื้นที่อยู่นะคะ ถ้าสร้างเสร็จหมดแล้วคาดว่าจะสวยงามมากๆนะคะ กำลังลงต้นไม้กันอยู่ค่ะ ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้นะคะ จัดสวนค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ ให้ชมเรียกน้ำย่อยไปก่อนค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะเที่ยวชมได้นะคะ ขออนุญาตพรีเซนต์ให้ลูกค้านิดนึง ตรงนี้จะมีสวนน้ำด้วยนะคะ สวนน้ำจะมีเป็นโซนเด็กโซนผู้ใหญ่แยกกันด้วยนะคะ นี่ให้ชมบรรยากาศนะคะ นี่เลยค่ะ มาทิลด้าค่ะ มาทิลด้าชมรัชดาโฮมสเตย์ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอให้กิจการของลูกค้าเจริญรุ่งเรืองค่ะ มีลูกค้าไหลมาเทมาเลยนะคะ เงินทองก็ไหลมาเทมาค่ะ ขอให้ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ เงินทองไม่ขาดมือนะคะ นี่นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวชมกันนะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลย นี่ค่ะ เหรียญชัยชนะนะคะ พิสมัยนะคะ โฮมสเตย์ ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ต้องบอกก่อน คือวิวหลักล้านไปเลยนะคะ มีภูเขาทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะ มาทิวดาชมรัชดาโฮมสเตย์ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ อยู่ที่อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีของเรานี่เองนะคะ กำลังปรับพื้นที่ลงต้นไม้จัดสวนนะคะ ยังไม่เสร็จ 100% นะคะ มีเค้าโครงแล้วว่าจะสวยมากๆนะคะ สวยงามค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจบ้านน็อคดาวน์นะคะ ก็แอดไลน์มาที่ 0844028323 นะคะ เบอร์โทรนี้เองนะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะคะ ติดต่อสอบถามจองคิวกันเข้ามาได้ค่ะ ลูกค้าอย่าชะล่าใจนะคะ แนะนำให้จองคิวไว้เนิ่นๆเลยนะคะ บ้านน็คดาวน์อุดรธานี ปีที่ 7 แล้วค่ะ นี่คือ บรรยากาศนะคะ ลูกค้าไปต่อเติมแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนุ้ยไว้ทุกช่องทางเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ